พุท พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสาธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิขิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพ วินโยหิติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะถิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ นิเน สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพ ตัญจะมหาราชาตะวันมังโปสัตถุ โนทีปังกะเรเทโวสุโป เสธิกันจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิตัง ปิยังกันตัง ปาปาริปุตโตภวตุเมสิทธิราพัง ชนานาเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวา สักกตวาพุทธารัตนังโอสถังอุตตะมะมังวรัง หิตัง เทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปัสสมาสปัส สมนังธรรมเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังคเตเชนะ โสทินา นะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสาธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิขิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเท เวทิตโพ วินยูหิติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะถิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาบุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหังปโพตัญจะ มหาราชาตะวันมังโปสัตถุ โนทีปังกะเรเทโวสุโป เสธิกันจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังปริปุตโตภวตุเมสิทธิราพังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชราปิยังมะมะ สกตวา สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมา อุตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปะสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปะ ปัสสมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปะสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังคเตเชนะโถสิน โส โสทินา นาสันตุปัทวาเทวโรคาวุปะสเมนตุเต พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสาธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิขิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตัง เวทิตโพ วินโยหิติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะถิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมันโปสัตถุ โนทีปังกะเรเทโวสุโป เสธิกันจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพ เพชนา พหูชนาปิยังมะมะสกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริ ราหูปัสสะมะนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปะวูปะสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต คาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลาสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหทัยเยเมอนุรุโธสารีปุโตจทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคัสมิงโมคคาราโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสโตปฏิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารีนันทสีวรีเถราปัญจอิเมชาตานาราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาศิรเตเชนะอังคมังเคสุชันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชชักขังปัชโตอาสิวาเมอังคุริมารกัง ทะขันธโมระปริตัญจะอาภานาพิสุทยะสุตกังอากาเสจัทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานาวารสัญญุตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรชุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินาระมัทธัม ชิระปัญชรมัทธัมหิวิหารันตังมหิตะเร สัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตารสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริโตจารามิชินปัญชเรติ